แม่ คิดว่าจบไปแล้วนะครับ สำหรับเซฟกระทะฮ้างประจำประเทศไทย ยังมีขุดกันต่ออีก จะขุดไปถึงไหนเนี่ย กราบสวัสดีแม่ออกบองโอน กรุ๊ปๆ เนียทุกทุกท่าน สาระแนนิวส์นะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปสาระแนเรื่องเซฟกระทะฮ้างนะครับ ตอนที่ 5 ท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม บอกตรงๆ นะครับ ทีมข่าวภาคสนามของผมครับ ลงพื้นที่ไปที่บ้านหนองพอกนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นบ้านของเซฟกระทะฮ้างนะครับท่านผู้ชม สายข่าวรายงานมาว่านะครับ เซฟกระทะฮ้างนะครับ วางมือนะครับ ไม่จับกระทะแล้วนะครับ หันมาโพสต์รูปปริศนาท่านผู้ชม รูปแรกนะครับเป็นรูปมะเขือเทศท่านผู้ชม มะเขือเทศแดงๆ นี่แหละนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรนะครับเนาะ รูปที่สองนะครับ เป็นรูป ผมตอนแรกๆ ผมก็มองว่าเหมือนข้าวหลามท่านผู้ชม แต่ไปดูคอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่านะครับ เป็นรูปขี้ไต้ท่านผู้ชม ลักษณะเหมือนสมัยโบราณเขาเนี่ย เขาจะเอาไว้อ่อยไฟท่านผู้ชม เป็นยางไม้นะครับท่านผู้ชม เขาเรียกว่าขี้ไต้นะครับเนาะ รูปที่สามนะครับ รูปสุดท้ายท่านผู้ชม เป็นรูปมะเขือยาวนะครับ ไม่รู้ว่าสื่อถึงอะไรนะครับ แต่หลายๆ คนเขาบอกว่าโค้ยว่าซั่นท่านผู้ชม เออ นะ แต่นะครับท่านผู้ชม เนี่ย ในมุมมองของเรานะครับ ที่เรานำเสนอข่าวนะครับ รูปแรกก็เป็นรูปมะเขือท่านผู้ชม ก็คือน่าจะโดนเทศนะครับ มันเป็นมะเขือเทศท่านผู้ชม เออ นะครับเนาะ แล้วนะครับ รูปที่สองนะครับ ผมมองว่านะครับ รูปขี้ไต้นี่ก็คือเป็นการแบบเซฟกระทะฮ้างครับ โดนเผาท่านผู้ชม ก็คือเป็นการเป็นเชื้อเพลิงท่านผู้ชม น่าจะโดนเผา เขาก็โพสต์มาแบบนี้นะครับ แล้วก็รูปสุดท้ายท่านผู้ชม เป็นรูปมะเขือยาวโค้งๆ เหี่ยวๆ ท่านผู้ชม แล้วนะครับ เซฟกระทะฮ้างไม่ได้เขียนแคปชั่น หรือว่าอธิบายอะไรนะครับ ในรูปทั้งสามรูปนั้นนะครับ รูปมะเขือยาวๆ ท่านผู้ชม ผมก็ว่าน่าจะเป็นรูปคยนะครับ รูปคย หรือว่าภาษาบ้านเฮาว่าคุ้ย คุ้ย คุ้ย คุ้ยนะครับเนาะ ท่านผู้ชม คือว่า <laughs> ประมาณว่านะครับ น่าจะ ชีวิตกูคยเอ้ย หามึงคือเป็นจังซี่ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะครับ แต่ว่าการที่เซฟกระทะฮ้างนะครับ ออกมาโพสต์สามรูปนะครับ เขาก็น่าจะสื่อถึงอะไรบางอย่างท่านผู้ชม แต่นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับว่าการที่เขาขุดเซฟกระทะฮ้างนะครับ ขุดกันเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ย กะว่าจะไม่ให้เซฟกระทะฮ้างนะครับ ได้ผุดได้เกิดเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่ก็มีมุมมองนะครับ ไม่ใช่ว่าเขาขุดอย่างเดียวนะครับ ก็มีการนำเสนอ มีการชี้แนะนะครับ ใต้คอมเมนต์ก็โดนเละตุ้มเป๊ะคือเก่าท่านผู้ชม เออ นะครับเนาะ ก็บางคนก็บอกให้เซฟกระทะฮ้างนะครับ ไปอ่านคอมเมนต์ เซฟกระทะฮ้าง เจ้าอย่าไปอ่านนะ อย่าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ถ้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย เจ้าจะมีความรู้สึกแบบ โอ้โห มันจะกดดันนะครับ มันจะกดดันจนเจ้าออกมา ถึงแม้จะมาทำกับข้าว หน้าของเจ้ามันก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ อย่าไปดูนะครับ อย่าไปฟัง อย่าไปอ่านคอมเมนต์นะครับ ทำหน้าที่ของตัวเองไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ อันนี้นะครับ ในฐานะนะครับ ใน เป็นเซฟคือกันนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าเจ้าเป็นเซฟจริงเซฟปลอมหรอก แต่ว่านะครับ ก็นะครับลงเป็นเซฟเหมือนกันนะครับเนาะ ผมนะเป็นเชฟนะครับ เจ้าก็เป็นเซฟนะครับ ภาษาอีสานเขาว่าเซฟเซฟ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเซฟจริงก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่างที่หลายคนที่ติดตามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเซฟกระทะฮ้างมาตั้งแต่นมแต่นานนะครับเนาะ แล้วก็มามีจุดตรงหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตอนที่เสียภาษีท่านผู้ชม ตอนที่ผมลำบากคุณไปอยู่ไหน พอผมดังมีคนรู้จัก ไม่รู้อะไรนักหนาเข้ามาหาผมท่านผู้ชม แล้วก็เขาบอกนะครับ พีคที่สุดนะครับ ก็คือความดังนะครับ เขาไม่ต้องการความดัง ความดังนี่ไม่อยู่ในสายตา หรือว่าไม่ คือเซฟกระทะฮ้างอะ เขาไม่ต้องการความดังท่านผู้ชม คนอื่นอาจจะดังแต่เซฟกระทะฮ้างเขาไม่ต้องการดังท่านผู้ชม เขาประกาศไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ความดังของเขามันบังเอิญนะครับ เขาเรียกว่าเหมือนสวรรค์มาโปรดเซฟกระทะฮ้างนะครับ จากบุคคลธรรมดากลายเป็นคนรู้จักเยอะแยะมากมายก่ายกอง ท่านผู้ชมนึกออกไหมตอนที่แรกครับ ตอนที่เขาโด่งดังแบบพีคๆ แรกๆ เลยนะครับท่านผู้ชม เซฟกระทะฮ้างนะครับ มีผู้ติดตามล้านนิดๆ ท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านผู้ชมพอข่าวแพร่กระจายออกไป 2 ล้านกว่าท่านผู้ชม โอ้โห ก็ถือว่าดัง โอ้โห ดังจริงๆ ท่านผู้ชม เวลาผ่านไปไม่นานท่านผู้ชม ไม่ถึงเดือนท่านผู้ชม ยอดผู้ติดตาม โอ้โห เยอะมากนะครับ เนี่ย ช่องสาตะระแนนิวนะครับท่านผู้ชม ช่องผมนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ผมบอกตรงๆ นะครับ ผมหาผู้ติดตาม โอ้โห ตอนนี้นะครับ ยังไม่ครบพันเลยนะครับ แต่ว่าเซฟกระทะฮ้างท่านผู้ชม ผู้ติดตามเขาเยอะมากนะครับ ผมก็อยากมีผู้ติดตามประมาณไม่ต้องถึงเซฟกระทะฮ้างนะครับท่านผู้ชม อยากจะมีสักแบบพันกว่าๆ ขึ้นไปก็ยังดีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ถึงท่านผู้ชม ทำยังไงอีท่าไหนก็ไม่ถึง พยายามลงข่าวทุกกระแสข่าวที่มันเป็นกระแสนะครับ เป็นดราม่าในโลกโซเชียล แต่ว่าประชาชนเขาก็มองไม่เห็นเพราะว่าช่องมันเล็กนะครับท่านผู้ชม ก็ท่านใดดูนะครับ ก็อย่าดูอย่างเดียวเด้อนะครับเนาะ ก็กดติดตามผมไปด้วยกันแล้วกัน กราบขอบพระคุณมากมายนะครับเนาะ ยังไม่จบเท่านั้นนะครับ เซฟกระทะฮ้างนะครับ ก็นะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมนะครับ เขาก็มีความฉลาดเฉลียวของเขาท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ตอนนี้นะครับ มีบางช่องนะครับ ขุดนะครับ ขุดรูปโทรศัพท์นะครับ ที่ครั้งหนึ่งนะครับ เซฟกระทะฮ้างนะครับ เขาได้เอาโทรศัพท์ฮ้างๆ นะครับ แล้วก็บอกว่านะครับ เนี่ยโทรศัพท์นี่แหละนะ ที่เขาทำถ่ายคอนเทนต์เนี่ย โทรศัพท์ราคาแบบหลักพันนะครับท่านผู้ชม นึกออกไหม ราคาหลักพัน แต่นะครับท่านผู้ชม รูปนะครับที่ออกเผยแพร่ทางอากาศนะครับ ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชม มันเป็นภาพ เข้าใจไหม ถ้าโทรศัพท์อันละพันสองพันเนี่ย ระบบสีมันจะไม่ได้นะครับ ระบบเสียงก็จะไม่ได้ท่านผู้ชม เขาก็นะครับไปขุดว่าเซฟกระทะฮ้างนะครับ ขี้ตั๋วเขาท่านผู้ชม ขี้ตั๋วเอาคอนเทนต์ เอาคนเข้ามาดูท่านผู้ชม เนี่ยนะครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ถ้าคุณยังไม่ลบคลิปเก่าๆ ที่คุณเคยออกมาโฆษณา มาโพสต์ มาอะไรเรียกร้องความสนใจนะครับ เรียกร้องความสงสารเนี่ยนะครับ คลิปเหล่านั้นนะครับ จะถูกดูดไว้แล้วเขาก็จะเอามาขยี้คุณนะครับเนาะ เนี่ยผมจะบอกให้นะครับ เซฟกระทะฮ้างนะครับ เขาใช้โทรศัพท์ซัมซุงนะครับ เขาเคยบอกในคลิปนั้นแล้วว่าเขาใช้โทรศัพท์ซัมซุงนะครับ มาหลายปีมานานมานมเลย จะใช้ตอนไหนก็ใช้ซัมซุง ซึ่งโทรศัพท์ซัมซุงนะครับ ระบบสีของเขาเนี่ยสุดยอดมากมายนะครับ เขามีลูกเล่นในการสีสันน่ะนะครับ ระบบซัมซุงนี่แบบอย่างนี้เลย ไม่แปลกเลยนะครับ ที่เซฟกระทะฮ้างนะครับ เขาบอกนะครับ เขาชี้หน้าแบบนี้นะ ฝากบอกผู้บริหารซัมซุงนะครับ ผมเนี่ยใช้โทรศัพท์ของคุณมา ยี่ห้อของคุณมานมนานมาก วันหนึ่งผมอยากจะใช้โทรศัพท์ ผมไม่อยากซื้อ ผมอยากจะผ่อน แต่ผ่อนไม่ได้ ชี้หน้าลักษณะแบบนี้ <laughs> แล้วนะครับ มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับ รายได้นะครับ ที่เขาโชว์นะครับ โชว์บนหน้าจอ ท่านผู้ชมนึกออกไหมนะครับ โชว์บนหน้าจอนะครับ เขาก็มองว่าเป็นการดาวน์โหลด หรือเป็นการแคป หรือเป็นการค้นหานะครับ ยอดรายได้นะครับ ที่อาจจะเป็นอินฟลูดัง อินฟลูเอนเซอร์นะครับ ดังๆ ครับ ที่เขาเคยได้แล้วเขาเอามาโพสต์ เซฟกระทะฮ้างก็เลยโหลดมาแล้วก็มาโชว์หน้าจอแพร่ๆ นะครับ ว่ามียอดเงินตอนแรกก็ 600,000 ตอนที่หลังบอกว่าล้านกว่านะครับเนาะ แล้วนะครับ ถ้าเขามียอดรายได้ขนาดนั้นท่านผู้ชม แล้วจะไปผ่อนทำไมนะครับ นี่นะครับ คำถามนะครับ มียอดขนาดนั้นจะไปผ่อนโทรศัพท์ทำไมนะครับ ซื้อไปสิครับ ราคา โอ้โห 4-5 หมื่น เป็นแสนคุณก็ซื้อได้นะครับ โทรศัพท์นะครับเนาะ ทำไมจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องผ่อน พอผ่อนไปผ่อนมาก็โดนนะครับ โดนเขาด่า โดนเขาว่านะครับเนาะ ที่จริงแล้วนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ เซฟกระทะฮ้างเขามีโทรศัพท์ดีนะครับ มีโทรศัพท์ดี แล้วก็ที่ไปซื้อนะครับท่านผู้ชม เขาก็ไปซื้อให้ลูกให้หลานเขานั่นแหละนะครับเนาะ แล้วก็นะครับ เป็นโทรศัพท์ซัมซุงนะครับ ซึ่งโทรศัพท์ซัมซุงนี่อันดับหนึ่งในความคมชัดภาพสีแล้วก็เสียงท่านผู้ชมนะ แล้วนะครับ ก็จะเอาไปเปิดช่องลักษณะเหมือนจะอาจจะไปให้เมีย เมียอาจจะเก่าไป สีมันอาจจะไม่นานไม่ทนนะครับท่านผู้ชม นึกออกไหม ถ้าโทรศัพท์นานๆ ไปเนี่ย โทรศัพท์ไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ตามแต่ถ้ามันตกรุ่นแล้วมันเก่ามานานๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภาพ ไม่ว่าจะเป็นสี เป็นเสียง เป็นแสงอะไรเนี่ย มันจะน้อยมากนะครับเนาะ แล้วก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับเนาะ แล้วก็นะครับ ขุดจนถึงขั้นไปซื้อทองท่านผู้ชม ท่านผู้ชมนึกออกไหมครับว่านะครับ การไปซื้อทองแล้วมาโชว์นะครับท่านผู้ชม คนที่เขาดูท่านผู้ชม บางคนเขามีความเชื่อนะครับ ว่าคุณมีรายได้จากเราดูนะครับ แล้วรายได้ของเราเนี่ย พวกคุณเอาไปซื้อทองซื้ออะไรมาโชว์ ซื้อรถซื้อบ้านซื้อช่องเอามาโชว์เขานะครับ คนเขาก็แบบหมั่นไส้ก็มีนะครับ เขาก็ไม่อยากดูนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ ดูมันเดี๋ยวมันได้เงิน เดี๋ยวมันเอามาโชว์เป็นล้านๆ อีก ไม่ดูมันดีกว่า อันนี้นะครับ มันเป็นการเขาเรียกว่ากระจกส่องเงานะครับ ระหว่างเซฟกระทะฮ้างกับความเป็นจริงท่านผู้ชม เขาบอกถึงขั้นบอกว่าที่ผ่านมานะครับ เขาดูแล้วนะครับว่าเซฟกระทะฮ้างนะครับ เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับ แต่ผมนะครับไม่ได้มองว่าเซฟกระทะฮ้างเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับ ผมว่าเพิ่นเป็นพ่อใหญ่ผู้ใหญ่เลี้ยงแกะมากกว่า แต่ว่าเพิ่นอาจจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ แต่ว่าประชาชนเขาบอกว่าเจ้านะครับเป็นเด็กเลี้ยงแกะนะครับเนาะ อันนี้นะครับ มันไม่จบนะครับ ถ้าเซฟกระทะฮ้างนะครับ คุณยังไม่ออกมานะครับ ไม่ออกมาพูดเกี่ยวกับรายได้นะครับ ที่คุณ รายได้จริงหรือรายได้ปลอมคุณออกมาทำเนี่ยมันเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะครับ ตลอดจนนะครับ ที่ชาวเน็ตเขาตั้งข้อสงสัยเขาตั้งข้อสอบถามคุณว่ารูปหลายๆรูปนะครับหนึ่งรูป 100 สถานที่เนี่ยนะครับ มันเป็นสถานที่อันไหนกันแน่ ซึ่งคุณถ่ายรูปรูปเดียวแล้วก็มีสถานที่ไม่ว่าจะเป็นรูปถือปลาอยู่ที่ประเทศนอก รูปถือปลาอยู่ที่พัทยา รูปถือปลาอยู่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนรูปไปไหนเลยนะครับ คุณต้องออกมาชี้แจง ถ้าไม่ออกมาชี้แจง คุณก็ควรจะเงียบแล้วก็ไม่ได้โผล่ในโลกโซเชียลนะครับ ออกมาชี้แจงว่าที่จริงแล้วมันคืออะไรนะครับ เพราะว่านะครับสังคมนะครับเขาต้องการให้เซฟกระทะฮ้างนะครับ ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ นึกออกไหมครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดจำได้นะครับ เกี่ยวกับหวย 90 ล้าน ชื่ออะไรนะ ชื่อพีท ชื่อพีค ชื่อพีทน่ะ นึกออกไหมที่เขาอุปโลกน์ว่ามีคนมาซื้อลอตเตอรี่ของเขานะครับท่านผู้ชม อยู่แผงของเขาเนี่ยถูก 90 ล้านท่านผู้ชม นั่นก็ลวงโลกนะครับ ก็ได้มารู้สึกว่าจะออกมาขอโทษสังคมหรือเปล่า แล้วก็โดนดำเนินคดีไปนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นการเรียกว่าผิด พรบ.คอมพิวเตอร์ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ให้ข้อมูลอันเป็นเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้เขาก็จับตามองเซฟกระทะฮ้างด้วยนะ ว่าคุณเนี่ยนะครับเอารูปมาเนี่ยนะครับ รูปการได้เงินเป็นล้านๆเนี่ย เป็นการเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า แล้วรูปที่คุณถ่ายแล้วมันมีตู้เย็นอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็คือการเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า คุณอาจจะโดนความผิดนะ อันนี้มันเริ่มจะลุกลาม มันเริ่มจะใหญ่โตนะครับ ก็ฝากเตือนประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใหม่ หรือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมรุ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่ ดาวรุ่งดวงใหม่นะครับเนาะ ก็นะครับจดจำไว้นะครับ เพราะสิ่งที่สังคมโซเชียลนะครับเขาตีแผ่นะครับ มันก็มีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีท่านผู้ชม มุมดีก็คือนะครับเตือนคนรุ่นหลังนะครับ จะไม่ต้องทำแบบนี้อีกนะครับ มุมไม่ดีก็คือนะครับขยี้ให้ตายให้จมไปเลยนะครับ มันมีสองมุม และก็บอกให้เซฟกระทะฮ้างไว้นะครับว่า คุณคงจะรู้นะครับว่าคนรักก็มีคนเกลียดก็มีนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ อยากรู้ว่าเราจะไปสาระแนตรงไหนนะครับ มาใหม่นะครับ หลงเข้ามาอย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ท่านไม่พลาดข่าวสาร มันๆ หยดติ๋ง ดราม่า หรือว่าหลายๆอย่างนะครับ ครบครันในช่องสาระแนนิวส์ สวัสดีครับ